สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณวสรเดชสุรินทร์ชื่อเล่นน้องเอวา อายุ แปด ปีค่ะ Hi, my name is Ava. I'm eight years old. I come from Saint Francis Xavier Convent. 大家好，我叫 Ava，我是八岁，我学在圣ฟรานซิสเวียคอนเวนต์学校หนูแต่งรู้ไหมคะว่าวันนี้หนูแต่งตัวเป็นอะไร วันนี้หนูแต่งตัวเป็นนักร้องกับนักเต้นค่ะ เพราะว่าตอนหนูเด็กๆมาหนูร้องเพลงตั้งแต่ตอนที่หนูสี่ขวบ แล้วมาม่าก็ภูมิใจของหนูมากหนูมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญรับชมเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ยิ้มพัดสักนิดผิดตรงไหน ละพอแต่เปิดผ้ามันกั้ง ผ้ามันกั้ง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ จะทำยังไงยังไงให้เธอ เข้าใจฉันเลย อาจ้องตากันแล้ว ยิ้มให้กันแล้ว ไม่เห็นมีวี่แววหรือเปิดเผย หน้าตาก็เห็น อาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย มันเป็นลูกเสืออาซึมเมอยังเคยอีโทไอ น่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอบอกรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จะนาทีสุดท้ายยอมให้ยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ A ถึง Z ชอบตัวอะไรไม่รู้ แต่ตัว I อะ love you รู้หรือยัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณห้างสรรพสินค้าที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้หนูและเพื่อนๆได้มาโชว์ในวันนี้ และขอขอบคุณกรรมการทุกท่าน ห้างแอร์ก็เย็นเย็น อาหารก็อร่อยอร่อย พี่พนักงานก็น่ารักน่ารัก กรรมการก็ใจดีใจดี กรรมการกรรมการเจ้าขา ขอคะแนนเต็มร้อยหน่อยได้ไหมคะ support น้องคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอรางวัลที่หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ